แค่หวีราคาเกือบพันอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือ ไม่ได้เหมือนกัน สวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ย <laughs> ฉันมาในลุคที่ natural look เนอะก็คือวันนี้จะมารีวิวหวีที่เป็นกระแสอยู่ไม่ว่าจะเป็นขนหมูป่าหวีที่เป็น wetbrush นะคะ ก็คืออยากจะมารีวิวแหละว่าจริงๆแล้วแบบไอ้หวีพวกเนี้ยมันคุ้มค่าที่เราจะแบบเสียเงินซื้อมาใช้หรือเปล่าเธอ เพราะว่าแบบแค่หวีราคาเกือบพันอะไรเงี้ย เหตุเกิดจากการที่ฉันไปเห็นน้องน้ำหอมเพจ Hello Check Check เขารีวิวเอาไว้ ซึ่งจริงเพจ Hello Check Check เนี่ยน้องน้ำหอมกับน้องมุกเนี่ยเขาเคยเป็นน้องพนักงานในออฟฟิศ
แล้วก็เขามีความฝันที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวแล้วเขารีวิวละเอียดกว่าฉันอีกเถอะไปตามเขาได้
ก่อนอื่นสำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อหวีเหล่านี้มาใช้ อาจจะยังไม่เชื่อว่าเอ๊ะการที่ผมมันแบบอย่างเงี้ยในหมองยีไว้ใช่ปะมันสามารถที่จะหวีผมแบบเนี้ยให้ตรงเรียบได้เลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา test จากหวีธรรมดาดูก่อนเดี๋ยวฉันยีเพิ่มนิดนึง เราก็จะใช้หวีที่เรายีนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวดูว่าหวีธรรมดาเนี่ยหวีแล้วจะแบบหวีได้แค่ไหนนะอ่ะ ก็คือไม่ไปนะ ไม่ไปซี่ถี่ไม่พอ ลองซี่ห่างบ้าง อุ้ย <laughs> ไม่ใช่แค่ห่างธรรมดา ฟันหลอใช่ อ่ะ อันนี้ก็คือ ไม่ได้เหมือนกัน อืม สุดแรงเกิดของฉันแล้วนะคะ ก่อนที่ผมจะหลุดทั้งหัว ไม่ work ลองให้มันรู้ไปว่าเรามีหวีแบบนี้ด้วย เจ็บมากมา ดังนั้นเราจะเข้าสู่หวีที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้ทั้งหมดสี่ยี่ห้อด้วยกัน เริ่มที่เจ้าดังก็คือป้า yao ก่อนแล้วกันค่ะ คือ yao เนี่ยเขาจะมีหลายทรง เขาจะมีทรงกลมที่ขดเป็นวงกลมด้วย แล้วก็อันนี้เป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมนะหมองเลือกซื้อที่เป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้มา คือถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นไหมว่าเขาจะมีความโค้งงุ้มเข้ากับหัวเราแบบนี้ อ่า เห็นปะ เข้าแบบนี้นะ แล้วก็ตัวขนที่ใช้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ขนพรีเมียมบัวก็คือขนหมูป่านั่นแหละเนอะอ่ะให้ดูใกล้ๆว่าหน้าตาขนหมูป่าเป็นยังไง มันจะเป็นขนแบบ ซี่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้ขนหมูป่าเนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะเหมือนหวีแล้วลดความสามารถในการลดไฟฟ้าสถิต สามารถที่จะกระจายน้ำมันได้ทั่วหนังศีรษะ เดี๋ยวมาดูกันว่าป้า yao จะทำสำเร็จไหมนะคะ อุ้ยเธอ เห็นไหม เฮ้ยก่อนหน้านี้หมองไม่เคยยีขนาดนี้เลยนะหมองก็หวีไปปกติแต่ไม่คิดว่าเขาจะหวีได้จริงๆเลย ได้จ้า ปรบมือให้ป้า yao ด้วย อุ้ยสบายหัวเดี๋ยวเอาฝั่งนี้เหมือนกัน คือมันก็จะมีความติดอยู่เหมือนกันแต่มันไปอ่ะเธอมันไม่ใช่ติดแล้วติดเลยผมตรงเนี้ยก็ไม่ได้ร่วงนะ เนี่ยมันอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆออกมาบ้างขาดนิดนึงไอ้ตรงที่มันแบบติดๆอยู่ตรงนี้ใช่ปะตรงนี้นะ ค่อยๆหวีค่อยๆสางไป เฮ้ยมันเลิศโอ้ก็ไม่คิดว่ามันจะทำได้ขนาดนี้นะเขาไม่ได้แค่ให้เราแบบหวีอย่างเงี้ยธรรมดาคือเขาบอกว่าให้หวี brush from the forehead ก็คือตรงนี้ใช่ปะแล้วก็ลากลงไปที่ด้านหลังแบบนี้ เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวเหมือน refreshing refreshing scalp massage ก็คือเหมือนช่วยนวดหัว อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันมันก็ยังไม่เคยนะอันเนี้ยมันก็มีความสบายอยู่เหมือนกัน เฮ้ยมันดี มันสบายมันเหมือนแบบ ผมหลังจากที่หวีแล้วนะคะสลวยแล้วก็เงางามได้อยู่นะเรียงเส้นสวยอยู่นะ อุ้ยเธอมันดีโอเคสรุปว่าป้า yao ทำสำเร็จนะคะก็คือหวีได้แบบสบายเลยอะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บผมไม่รู้สึกว่าเจ็บหัวสำหรับหมองประโยชน์การใช้งานสรรพคุณอะไรใดๆผ่านราคานี้เกือบ หนึ่งพัน บาทเก้าร้อยกว่าบาทยี่ห้อที่สองเนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนก็บอกว่าใช้ดีเหมือนกันก็คือตัว goody นะคะเขาจะมีชื่ออยู่ตรงเนี้ยอันนี้ทรงต่างเพราะว่าเขาจะมีตัวหมองไม่รู้มันคืออะไรตรงเนี้ยเป็นพลาสติกข้างในตัวขนแปรงมันสามารถที่จะบุ๋มลงไปแบบนี้ได้เวลาที่เราหวีอ่ะมันจะแบบเหมือนรับกับหนังศีรษะเราแบบเนี้ยได้นะคะเวลาหวีมันจะรู้สึกไม่แข็งทื่อมันจะให้ความรู้สึกนิ่มทำมาจากขนหมูป่าเช่นกันซึ่งสรรพคุณที่เขาบอกไว้เนี่ยก็คือว่าเขาสามารถที่จะหวีแล้วทำให้น้ำมันที่อยู่บนหนังศีรษะเนี่ยเหมือนเป็นการหวีแล้วก็กระจายน้ำมันได้ทั่วหนังศีรษะเดี๋ยวยีผมก่อนมาเทสกัน ขอยีข้างเดียวแล้วกันนะ goody มาเริ่มมีความรู้สึกว่า goody ซี่ของหวีมันตัวเล็กๆที่เป็นขนหมูป่าข้างในอะค่ะมันจะมีตัวซี่หวีสองแบบก็คือซี่ยาวหน่อยมันจะเป็นพลาสติกเนี่ยที่เราเห็นโผล่ออกมาเนี่ยคือพลาสติกที่เห็นเป็นตุ่มๆตรงปลายด้วยนะคะขนหมูป่ามันจะเป็นตัวแบบซี่เล็กๆอยู่ข้างในเห็นปะให้ความรู้สึกเวลาที่สางผมที่เรายีแบบเนี้ย yao ทำได้ดีกว่าเพราะว่า yao อะเวลาที่เราหวีอะมันจะรู้สึกว่าเข้าไปถึงตรงโคนผมมาได้มากกว่า ในขณะที่ goody ตอนแรกมันจะยังติดติดอยู่มันจะเข้าไม่ถึงเหมือนของ yao อ่า แต่พอเริ่มสางไปแล้วก็คือจะหวีลื่นละเห็นไหมผมขาดหลุดร่วงลงมาตรงนี้ พอๆกันค่ะไม่ต่างกันพอหวีได้แล้วเนี่ยก็จะได้ผมประมาณนี้เลยการที่เขาสามารถกระจายน้ำมันได้ทั่วหนังศีรษะแบบเนี้ยมันจะทำให้ไม่เกิดเขาเรียกอะไรไฟฟ้าสถิตผมไม่ชี้ฟูอะค่ะเห็นปะว่าพอหวีมันก็เรียบเลยนะคะก็ได้ความ เงางามของผมเช่นกันความรู้สึกเวลาที่ใช้เนื่องจาก yao เนี่ยเขาออกแบบให้เข้ากับตัวสรีระส่วนโค้งของหัวเราใช่ปะแต่ goody เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นเหมือนเป็นหวีนวดที่หวีลงไปแล้วก็จะมีความแบบมันสามารถที่จะขยับแบบนี้ได้ขยับแล้วเขาเขา move อะค่ะมันไม่ได้ fix อยู่เลยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่หวีมันก็จะมีความรู้สึกแบบ สบายเหมือนกันแต่คนละแบบส่วนตัวหม่องชอบ yao มากกว่าเพราะว่ามันแบบมันเข้าหัวอย่างเงี้ยเลยอะแล้วก็แบบ สัมผัสได้ถึงทุกซี่ของหวีของตัวแปรงที่มันแบบลงมาถึงหนังศีรษะแล้วมันนวดแต่มันไม่เจ็บอะนึกออกปะว่ามันแบบสบายจำราคาไม่ได้เดี๋ยวใส่ไว้ให้แล้วกันว่าราคาเท่าไหร่ต่อไป ยี่ห้อที่สามอันนี้เป็นของ Lesasha นะคะก็เนี่ยเห็นไหมตรงด้ามหวีอ่ะมันจะมีบอกอยู่ว่า แอล เอส นะลักษณะทรงจะเหมือน goody เลยเห็นไหมแต่ว่าไซส์จะเล็กกว่า goody นะคะก็เป็นขนหมูป่าเหมือนกันแต่มองทำกล่องหายแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วคราวนี้จะให้ดูตัวซี่ก็จะมีความใกล้เคียงคล้ายคลึงกันมากคือ Lesasha เนี่ยเขาจะมีตัวขนแปรงที่ยาวๆเป็นพลาสติกโผล่ออกมาแล้วก็จะมีตุ่มเหมือนกับ goody เลยส่วนตัวขนหมูป่าเนี่ยจะอยู่ข้างในสั้นๆและจะมีความถี่มากกว่า goody เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองหวีดู ลองหวีค่ะ feel คล้าย goody ก็คือตัวขนแปรงยังไม่สามารถที่จะลงไปลึกถึงหนังศีรษะนะได้เท่ากับ yao พอเราเริ่มหวีได้เขาก็จะไปได้ละ หมองมีความรู้สึกว่าพอซี่แปรงเขาถี่มันทำให้หวียากขึ้นตอนที่เรายีนะเห็นไหมว่าถ้า Lesasha ขนาดเราหวีได้ประมาณหนึ่งแล้วนะข้างในมันยังมีผมที่ยีอยู่นะคะเพราะเรายังสางเขาไม่เสร็จ Lesasha มันจะมีความแบบเหมือนสางผมไปได้ประมาณหนึ่งถ้าเห็นตรงนี้จะเห็นว่าเออมีผมขาดอยู่เยอะกว่า goody อ่ะเดี๋ยวลองมาใช้ goody หวีดูนะคะว่าถ้าเราสางถึงประมาณนี้แล้วแต่ผมข้างในยังมีที่ยีอยู่นะมันจะแค่ไหนเห็นไหมมันจะมีความรู้สึกลื่นต่างกันจะไม่ได้ยินเสียงผมที่เป็นเสียงผมขาดอ่ะเราจะรู้สึกว่าหวีเราลื่นมือโอเคกลับมาที่ Lesasha อ่าวันนี้มาดูผมที่ Lesasha หวีได้นะว่าแบบจะเป็นยังไงก็คือมองว่าความเรียบของผมหลังจากที่หวีเสร็จใกล้เคียงกันค่ะไม่ได้แตกต่างกันมากทั้งสามตัวที่รีวิวมานะมันก็ยังได้ผมเรียบเนียนแล้วก็เงางามอยู่เห็นไหมถ้าเทียบระหว่างตัวฐานของสองตัวนี้ Lesasha กับ goody goody เนี่ยที่มองบอกว่าตัวฐานเขาจะมีความเหมือนแบบสามารถกดแล้วบุ๋มลงไปแบบนี้ได้ใช่ไหมเวลาหวีมันก็จะมีความแบบรู้สึกว่าเขา move แล้วก็สามารถเหมือนเป็นตัวนวดหัวได้ Lesasha จะฐานจะแข็งจะไม่เหมือนกับ goody Lesasha จำราคาไม่ได้เดี๋ยวหมองใส่ราคาในวิดีโอไว้ให้แล้วกันต่อไปอันนี้เป็น wetbrush ก็คือมีความไม่เข้าพวกนะคะใช้เป็นหวีตอนหวีเปียกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นซี่หวีที่เป็นเหมือนพลาสติกแต่ว่าถ้าดูที่คำเคลมของแบรนด์จะบอกว่าเขาใช้ Ultra Soft Intellifex นะคะตรงเนี้ยด้านหน้าก็มีบอกนะจริงๆแล้วมันก็จะมีตัวตุ่มๆสีฟ้าอยู่แล้วแบบน่ารักเนอะเป็นลายดิสนีย์แบบนี้สำหรับคนที่ชอบดิสนีย์นะคะสีฟ้ามองเห็นว่ามีหลายสีนะไม่ใช่แค่สีฟ้ามีสีม่วงสีอะไรด้วยคราวนี้หมองจะไม่ยีผมแล้วนะเพราะว่าอันเนี้ยชื่อก็บอกว่า wet brush นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้กับผมเปียกปกติที่เวลาเราสระผมเสร็จใหม่ๆจะไม่แนะนำให้หวีผมเพราะว่าจะเป็นการทำให้แบบผมร่วงได้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ใช้หวีเปียกได้แล้วไม่เจ็บมองลองมาแล้วแหละตอนหลังจากสระเนอะความรู้สึกเป็นยังไงความรู้สึกก็คือสามารถหวีผมเปียกได้แบบลื่นขึ้นนะคะส่วนตัว ปลายของตัวขนแปรงเนี่ยเวลาที่ลงไปที่ผมเราเขาก็จะนิ่มประมาณนึงเพราะฉะนั้นใครที่แบบสระผมใหม่ๆแล้วอยากจะหวีผมตอนผมเปียกเนาะก็คือเลือกใช้เป็น wetbrush ได้นะแบรนด์เองก็เคลมมาที่หน้ากล่องเลยนะคะว่าลดผมแตกหักในขณะที่หวีได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะมาดูว่าถ้าหวีผมแห้งก็หวีได้เช่นกันค่ะก็จะได้ผมออกมาเรียบประมาณนึงแหละส่วนตัวมองว่าก็ไม่ได้เท่ากับขนหมูป่านะ wetbrush สนนราคาที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะจบไปแล้วสำหรับหวีทั้งสี่ยี่ห้อที่รีวิวในวันนี้นะคะคุณคุณใช้หวีหวีผมแบบไหนกันบ้างราคาเท่าไหร่หรืออะไรไงอย่าลืมมาเม้าท์มอยหน่อยนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่หม่องใช้หวีราคาแพงขนาดนี้ปกติก็ใช้หวีทั่วไปเนอะแต่พอมีหวีแบบนี้แล้วมันทำให้รู้สึกว่าก็กลับไปใช้หวีแบบเก่ายากเหมือนกันนะส่วนตัวหม่องรู้สึกว่าคุ้มค่าการลงทุนนะคะคุณคุณชอบหวียี่ห้อไหนมาคอมเมนต์เม้าท์มอยเผื่อเพื่อนๆจะได้ลองใช้ตามและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยังหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียมองไปแล้ว